เป็นตัวอย่างที่ดีของการทำให้ เรื่องเก่าๆแล้วก็ มามองในมุมใหม่
ไม่มีไม่มี
มานำเสนอแบบง่ายๆ แล้วก็ ให้ความสำคัญกับเรื่องภาษาเรื่องดนตรี
นักรบ ทั่วทั้งไตรภพก็รบได้รบศัตรูทุกที่ก็มีชัย รบความขลาดในใจกลับพ่ายแพ้ เจ้าก็รู้อยู่แก่ใจสิ่งไหนถูก เจ้าก็รู้ว่าจะผูกหรือจะแก้
แต่ก็น่าจะมีงานทดลองแบบนี้เพื่อที่จะมา ตรวจวิเคราะห์หรือว่ามา ตีความเรื่องเก่าๆ ในสมัยปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ